ครับ
<laughs>
มาอยู่นี่หลายปีเลย
พ่อครับพ่อพ่อสวัสดีครับ เป็นยังไงฝันดีบ่ครับ มานอนอยู่วัด
บ่ได้นอน
บ่ได้นอนบ่ครับ
ได้ลูกชาย
อ๋อแต่ลูกชายนอน
มาทำความสะอาด
มาทำความสะอาดแต่เพิ่นแล้วก็กลับ
ครับครับครับ
ตอนแรกก็กลับ
ครับ
อืม เป็นจังได๋งวดที่แล้วโชคดีนำเพิ่นอยู่บ่
นี่นะคะ
ผมบ่ใครเล่นปานใดเด้
โอ้บ่ได้เด่นเนาะครับเนาะ
เพิ่นได้อยู่เด้
เพิ่นได้อยู่แม่นบ่
อืม
มีคนถือบ่จ้า
แต่ว่าพ่อบ่เด่นเนาะ
คือ
อืม
ผมบ่ใครเล่นปานใด
มีคนถือบ่พอ
ถืออยู่เด้
อ๋อเขาเจ้าได้เลขจากไสค่ะ
ถืออยู่ ที่ได้อยู่นี่
อ๋อ
เพิ่นถือกันอยู่เนาะครับเนาะ
ครับอยู่กับโศกไปมันมันนี่
ครับ
เพิ่นบวงสรวงหลายเทื่อแล้วแม่นบ่
พระเจ้า หลายเทื่อแล้วครับ
อืม
ปีนี้ผมสองเทื่อแล้ว
ครับ
แล้วก็ที่
หลวงตาหลวงตาว่าสี่เทื่อแล้ว งานสำคัญสำคัญวันสำคัญกับบวงสรวง
แม่น แม่น
เริ่มต้นตั้งแต่ปีใหม่ผมมาอยู่
ปีใหม่ต้องปีใหม่
ครับ
ปีใหม่สงกรานต์
ครับ
แต่คนก็มานดุว่าซั่นเนาะ
นะมาเนี่ย
ครับ เพิ่นง่ายโชคให้ลาภดีเนาะครับเนาะ
ส่วนนี้ แม่น
อืม
เพิ่นก็บูรณาการดีเนาะ
แต่ว่าอย่าเปรียวน้ำพญานี่
ครับ
เป็นจุด น้ำมนต์น้ำมนต์อยู่ขันน้ำมนต์
ครับ
ขันน้ำมนต์
อ๋อเลขออกอยู่ขันน้ำมนต์บ่ค่ะ
แม่นขันน้ำมนต์
คุณพ่อได้เห็นกับเพิ่นบ่
เฮ็ดอยู่
ตัวใดแต่คุณพ่อ
ผมบ่ใครเลยนั่นเด้กับหวยนี่
ครับ พอเห็นเป็นตัวใดเอาพอบ่ซื้อนะบอกยัง
ผมไม่มี สี่ห้าปีเลย
ครับ
พ่อก็บ่ต้องซื้อเบอร์บอก เอฟ ซี ซื่อๆว่าเห็นเป็นตัวใด
แต่ช่วงช่วงนี้อ่ามันสิเป็นตัวเก่าอยู่กับประจักษ์
ตัวใดล่ะพ่อ
มันมันสิคือเป็นคือหกคือศูนย์จังซี่
ครับหกศูนย์
ครับ
ครับบ่ตัวเก่าเลยครับหกศูนย์ตัวใหม่เด้นี่
ตัว ตัวหันมันบ่หันกับหกศูนย์เด้
ศูนย์หก
แต่ว่าหันขึ้นมามันสิเป็นเลขเก่าแม่นบ่
ครับ
เลขหกกับเลขเก่ามันเป็นตัวเดียวกัน
ครับ
อืม
นั่นแหละจะว่าคนซื้อหกศูนย์เก้าศูนย์
หกศูนย์เก้าศูนย์
เนี่ยช่วงช่วงที่เรียกบ้านเด้
ครับ
แม่นค่ะ
อันงวดไม่ได้พ่องวดไม่ตัวใด
เนี่ย มันไม่เท่าไรบ้านเพิ่นก็ว่าหกศูนย์อยู่
หกศูนย์ครับ อืม
เบิ่งกันมันก็จะคือเก่าคือ คือเลขตัวนี้มันสิออกบนออกล่างได้เด้
ครับ
พ่อแสดงว่าคนหลายคนเบิ่งแล้วเขาเจ้าก็โซกันตัวนี้บ่ค่ะ
แม่นบ่ ครับมันมันโศกไปมันมันเด้
ครับ
จ้ะ
คือว่าขันมาสามคนจังซี่เขาเจ้ามาเจียงดวงบ่ ก็จะขึ้นบ่คือกันเด้แต่ละขัน
ครับ
บ่คือกัน
ดวงของไผดวงของมัน
ตัวของไผของมัน
หกศูนย์เก้าศูนย์
แต่ว่างวดงวดนี้เด้
ครับงวดนี้แหละครับ
ครับนั่นแหละมันสิเป็น
หกศูนย์กับเก้าศูนย์
นี่
ที่พ่อเห็น
เบิ่งกันนึงมันก็สิคือหกเบิ่งกันคือเก่าเนาะมันสิบนล่างก็ได้จังซี่นะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
คือคือออกบนล่างมาออกล่างอยู่นี่ก็ได้เด้
แมนครับ แมนครับมแน่นอนเนาะครับ
ออกล่างก็ออกบนก็ได้
เนาะ
แม่น
ค่ะ
มันโศกไฟมันมัน
ครับ
เดี๋ยวผมงวดให้ผม ผมบ่มีโศกทางนี้
บอกครับ
ก็ว่ายังไงจะไป
อืม
พี่กายนี่พี่กายนี่ฟันพญานาคสามตัวเนาะ
แต่คือ
แต่เป็นแสงเป็นแสงอยู่วัตถุรูปไหม
ถ้าพอ
บอกครับ
เป็นแสงแง่ตามาลูกเคยผมไปเบิ่ง
ครับ
เป็นเลขอัน สามหา
เป็นเลขสามหา
สามหาไปซื้อบนมาออกรางนี่บ้าน
โอ้เอา
ครับ
นั่นแหละ
บ่ได้กลับบ่พ่อ
บอกเขาบอกกลับเขาซื้อบนอย่างเดียวนี่
อืม คุณพ่อเลยว่าบ่มีโชคเห็นเลขสามหาก็คัก
โอ้ ครับอันนี้
<laughs>
ซื้อบ่เป็น
มันผมบ่มีโศกทางนี้หรอเป็นได
ครับ
ฮะ
อืม
แต่ว่าอันงวดนี้พ่อหันเห็นแล้วเนาะ
ครับมันจะกิดแม่นบ่แม่นเนาะ
อิหยังก็หกศูนย์บ่พอ
หกศูนย์หกศูนย์
หกศูนย์แต่ว่าหกกับเก้านี่ตัวเดียวกันเนาะพ่อเนาะ
มันเป็นตัวเดียวกันเนี่ย
ครับ หกศูนย์
ว่างว่างเขาเจ้าก็เต็งหกศูนย์เก้าศูนย์จังซี่เด้
ครับ
ค่ะ
มันเป็นตัวเดียวกัน
แต่ก็อย่าลืมไปกลับแม่นบ่พอ
ครับปีกัน
ถ้าไม่กลับตับแตก
<laughs>
โอ้เพิ่นให้โชคก็คักเป็นจังได๋ก็พอตอนปั่นพญานาคแฝงมาเลยบ่ครับ
ครับแสงมาจาก พระพุทธรูปองค์ที่คนเราจะสร้างเขามาคนละ
ครับ
ทิศตะวันตกคุณเนาะ
ครับมันจะเป็นแสงแง่มาคือไปสายซองนะ
ครับ
อ๋อ
ย่างไปเบิ่งเห็นเลย
กลางเว้นบ่นี่
จังเว้นเลยเนี่ย สามหาเนาะลูกเคยมาซื้อ มาซื้อมาซื้อข้างบนเนาะไปออกล่าง
ครับ
จ้ะ
แต่มันทั้งหมดทั้งล่างกับทิพย์
<laughs> ก็โชคดีเนาะครับเนาะ
<laughs> แม่นเลย
ค่ะ
เพิ่นให้หวย
อืม
ขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะที่
ดีอยู่เด้ ถ้าผมมาอยู่
เว้าแล้วก็แบ่งปันแนวทางให้เนาะ
ก็ได้สี่ห้าปีเลยแม่นเบิดแล้วซุ่มมัน
ครับ โอ้คุณพ่อบ่ครับมาบูรณาการ
เนี่ย
พ่อมันทำความสะอาดทุกมื้อ
มาทำบุญอยู่วัดเนี่ยเนาะครับเนาะ
บ้านลูกชายของผู้บวชวางวันที่ยี่สิบเก้า
ค่ะ
ผู้ผู้รอบปั่นอย่างนี้ล่ะ
ครับ
ผู้ใดปั่นพอ
ลูกชาย
อ๋อลูกชายพ่อบ่เฮ็ดนี่
เพิ่นบวชเป็นพระ
ผู้บวชนี่โอ้บ่เห็นเพิ่นบ่ได้
บวชเป็นพระเราเราที่
ครับ
ไปเพิ่น
อยู่อันนั้นเรามอง มองอาจารย์ จอดรถไหม
อ๋อของจอด
ครับครับ
นั่นแหละ
รถนะบ่
ครับมีหันแล้วนอนมีหัน
อืม
อ๋อค่ะ โอ้เพิ่นมีฝีมือด้านนี้พร้อม
แม่นเบิดมีในหันมันเราเฮ็ดเบิดดิ
อ๋
ครับ
แม่นเบิดทุ่มอันโนราโนหยังนี่ก็แม่น
อ เอาคือดีแท้
อืมโอ้ผมเห็นอยู่ในสร้างพ่อปั่นอยู่
เอาที่แรกที่แรกเพิ่นยังบ่บวชแม่นบ่
ยัง
แมนผมเคยเห็นอยู่
ที่แรกเพิ่นเป็นช่างแม่นบ่
เขาก็บวชวันที่ยี่สิบเก้ายี่สิบ
ครับ
คุณพ่อที่แรกเพิ่นเป็นช่างแม่นบ่
เก้าครับ ครับ
ผมเห็นอยู่ผมมาอันนี้
บ่แม่นหนูเคยมาสัมภาษณ์เพิ่นแต่ก่อนหั่นบ่ผู้ผู้นั้นโอ้บัดนี้เพิ่นบวชแล้ว
นั่นละนั่นละนั่นละผู้อ้วน วันบวชแล้ว
ไปเพิ่นบ่ฝันบ่น้อ
ครับ
แต่ไปถามมึงเราเลย
เพิ่นสิบอกเฮาอยู่บ่
ไปถามมึงเรากัน
ปกติเพิ่นก็ฝันอยู่เด้
ครับ
ถามอยู่
บอกฝันเขาก็เอาเด็กขันน้ำมนต์นี่นะครับ
ใหม่ๆเนี่ยแม่น
เอาขนาดตอนนั้นเล่าว่าอันคล้ายๆกับว่าเพิ่นอยากให้มาสร้างมาเฮ็ดมาสร้างอยู่วัดนี่เนาะพ่อเนาะ
หกศูนย์ศูนย์หก
แม่
เพิ่นบอกให้ฟังแต่ก่อนน่ะ
เพิ่นฝันเกี่ยว
แม่
อืมเนี่ยมโนราเจ็ดองค์นี่เนาะครับเนาะเพิ่นปั่นเนาะ
แม่ เบิ่งโนราดู
เพิ่นเป็นคนปั้นเอง
ครับ
จักจะได้ว่าจะได้เนาะก็เกิดขึ้นมาบ่เคยเห็น
แม่นบ่เนี่ย โอ้ยพอสุดยอด
ก็เห็นไปเลยเด้อล่ะ
เนาะ
คนเบิ่งว่า
อืมตาม
ว่าคือเนาะ
ตามนิมิต ตามอันนั้นเนาะครับเนาะ
ครับ
เฮ็ดบ่เป็นแต่แบบว่าเทวดาจะปั้นเลยนี่
แม่นก็เรียกว่า
เทวดาจับมือปั่น
กระพุ่มล่ะ จุดธูปจุดเทียนบอกปู่เพิ่นว่า
ภูมิเจ้าที่เพิ่น ปั้นไปเองเนาะ
ถ้าอยากได้จังได๋ก็จับมือลูกมือหลานนี่เด้อปู่ให้ลูกหลานบ่เคยเห็นจักเทื่อ
อืมค่ะ
ก็เฮ็ดไปเฮ็ดไปก็ได้ออกมาเด้
คืองามแท้พอ
ครับ
เพราะมึงกันจะได้
บ่
ทั้งสี่บ่เคยเห็นมโนราจักเทื่อ <laughs>
ครับ โอ้ยบ่เคยแล้วเนาะ เฮ็ดออกมาไปก่อนว่าคือเออคือปูเพิ่น
น้อยจนใหญ่จนเฒ่าเจ้าก็เห็นนี่บ่พอ
ปูเพิ่นว่าคือ
ครับ
ปูเห็นอยู่บ่แล้วผมว่า
พวกบ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นสร้างก็บ่เคยเห็น
ครับ ครับ
แต่ว่าหันฟันได้เนาะ
คุณพ่อ
ครับ
ได้เฮ็ดอยู่คือกันอยู่
อ่ะพ่อย้ำตัวเลขนี้ตัวเลขก่อนครับขันน้ำมนต์
อืม
เห็นตัวเลขก่อนครับ
เมื่อวานอยู่
ครับ
ว่ามัน ว่ามันหกศูนย์อยู่เลย
หกศูนย์ศูนย์หกครับพร้อมเนาะครับเนาะ
แม่นบ่ ยังยังยังเพิ่นอยู่ได้อย่างเพิ่นให้เบิ่ง
ครับ ได้เบิ้งนะครับ
นั่นน่ะผม
เดี๋ยวให้ เอฟ ซี เบิ่งนะคะ
ว่าบ่
แม่นอยู่ครับแม่นอยู่
ว่าคือกันบ่
คือกันอยู่พ่อ
หกศูนย์ศูนย์หกเก้าศูนย์ศูนย์
นั่นน่ะ
หนูเห็นหกศูนย์หกสามเหรอ
เก้านะครับเนาะกลับไปกลับมา
นั่นล่ะเป็นซั่นน่ะ
ครับ
ค่ะพ่อ
เพิ่นก็เคยโชคดี
แต่ว่าแต่ว่าดวงดวงเขาเจ้าเด้
ครับ
กะดวงเฮาท่านเฮ็ดบ่หั่น
<laughs>
บ่รู้ต้องรอรอเบิ่งวันที่สิบหก
แม่น เฮาก็ต้องมาเฮ็ดคือกันเด้
วันที่สิบหก ครับ
มาเฮ็ดมาเฮ็ดแล้วขอเอาอันนี้
ค่ะ ค่ะ
มันสิขึ้นคือเขาเจ้าบ่
แต่ว่าวันนี้ก็แต่งขันหาบอกปู่แล้วล่ะมาขอ
ครับ
ครับ
โชคขอลาภเอฟ
ครับ
ซี
อ่ะ
แม่
มาเบิ่ง
วันนี้จะพาไปเบิงมโนราอี
แม่
ถาม
กรอบนะครับเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เป็นกลับมาบวช
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อยู่ที่วัดอ่างมโนรานะครับ ตอนเพิ่นปั่นเพิ่นยังบ่บวชนะครับ
ท่านค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะ
เพิ่นว่า มโนราแต่ละตนแต่ละองค์นะครับ เพิ่นบ่เคยเห็นจักเทื่อเพิ่นอธิษฐานให้
ลองเลย
เจ้าที่เจ้าทาง
กดไลค์กดแชร์
สุขะเทวดาเพิ่นให้จับมือเขียนจับมือปั่นนะครับ
ด้วยนะคะ คุ้มครองคนไทยสมเด็จนะคะแล้วก็ อีกช่องทางหนึ่งในการคุ้มครองคนไทย บอกว่าร่ำ
หนึ่ง
รวยด้วยนะคะ
สอง
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนที่เราไม่ได้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สาม สี่ ฟังนี่ครับฟังนี่มี หนึ่ง สอง สามครับ
ต้องฟังเป็นเนาะ
สำหรับแนวทางของคุณพ่อเห็นอยู่ขันน้ำมนต์นะครับท่านผู้ชมมันก็เห็นเป็นเลขศูนย์หกหกศูนย์นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็ไว้เป็นแนวทางนะครับเด้อ มันเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับ
เขียนศูนย์หกหกศูนย์
ผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้จุกๆมันๆกันทุกคนเด้อครับ